เฉลยแล้ว MG Pilot 2021 ใหม่ จะเป็นทายาทลำดับต่อไปของ MG HS ซึ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วที่งานปักกิ่งออโต้โชว์ 2020 พร้อมกับเอกลักษณ์ใหม่ MG Design Family Generation 3 ภายใต้การครอบครองของกลุ่ม SAIC ที่จะทวีความแซ่บพรีเมียม และไฮเทคมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนเริ่มวางขายในจีนเดือนตุลาคม 2563 นี้ ถึงจะไม่ใหม่ทั้งหมดแต่ MG Pilot 2021 ใหม่ จะเป็นรถ crossover SUV ทายาทสืบสายตระกูล HS บน line-up เดียวกัน ด้วยเอกลักษณ์ใหม่ของ MG Design Family Generation ที่ 3 ที่จะทวีความเกรี้ยวกราดดุดัน และเพิ่มความซับซ้อนของรายละเอียด โดยเฉพาะในส่วนของกระจังหน้า เพื่อช่วยให้ Pilot ดูสปอร์ตร้ายกว่า HS เดิม รวมไปถึงการปรับทรีทเมนต์ในหลายจุดให้ทันสมัย อยู่ในกระแสต่อไปได้โดยไม่รู้สึกว่าตกเทรนด์ เช่น ไฟหน้า LED ตีเกล็ด ไฟท้าย LED แบบ 3 มิติ ล้ออลลอยลายใหม่ ภาพรวมจึงดูหรูขึ้น ทันสมัยและทะมัดทะแมงมากกว่า HS พอตัว ห้องโดยสารของ MG Pilot 2021 ก็ยังคงพื้นฐานเดิมของ MG HS แต่มีการปรับดีไซน์ในส่วนของคอนโซลกลางแผงอุปกรณ์ และจะพรีเซนต์ความไฮเทคด้วยมาตรวัดดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้ว ส่วนเบาะนั่งในรุ่นสูงอย่าง Trophy ยังคงเป็นทรงสปอร์ตหวือหวาเหมือนเคย แต่มีโทนสีใหม่สบายตาเพิ่มมาให้เลือก นอกจากนี้ Pilot ยังเติมความรื่นรมย์ในการเดินทางด้วยเทคโนโลยี NVH เป็นการลดเสียงแรงสั่นสะเทือนและความกระด้างที่ส่งผลต่อผู้โดยสาร ไฟสร้างบรรยากาศปรับได้ 256 สี หรือถ้าอยากได้แสงธรรมชาติเพื่อความผ่อนคลาย Pilot ก็ยังคงมีหลังคา Panoramic Glass Roof บานใหญ่ ตลอดจนเครื่องเสียง Bose คอยขับกล่อม ส่วนจอ Infotainment จะขยับขยายขนาดเป็น 10.1 นิ้ว พร้อมระบบผู้ช่วยที่เป็น AI และมีอินเทอร์เน็ตไว้เชื่อมต่อโลกภายนอก หรือสั่งงานจากระยะไกลในยุค Internet of Things ซึ่งน่าจะถูกใจคนรุ่นใหม่มากทีเดียว MG Pilot 2021 ที่เปิดตัวในจีน จะมีให้เลือก 2 ขนาด 2 ระดับความจัดจ้านได้แก่ เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 เทอร์โบ จับคู่กับเกียร์ DCT 7 สปีด ให้กำลังสูงสุด 173 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 275 นิวตันเมตร เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 เทอร์โบ จับคู่กับเกียร์ DCT 6 สปีด ให้กำลังสูงสุด 231 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 370 นิวตันเมตร ซึ่ง Pilot จะมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ พ พร้อมกับพยายามเซ็ตแชสซีให้ได้อารมณ์การขับขี่แบบรถยุโรป และยังมีระบบช่วยขับขี่เวอร์ชันใหม่ MG Pilot 2.0 โดยอาศัยกล้องกับเรดาร์ ส่วนจะมาไทยครบแค่ไหนไม่ทราบ แต่ที่ผ่านมา MG ไม่ใช่ผู้ผลิตรถยนต์ที่หวงอุปกรณ์เท่าไหร่นัก ถ้ามันจะช่วยให้รถ MG ดูน่าสนใจกว่าคู่แข่งอยู่แล้ว Pilot จะเป็นรุ่นสืบทอด line-up ของ HS ด้วยการปรับดีไซน์ใหม่ ชื่อใหม่ และสุดท้ายคงมาแย่งตำแหน่งรถ SUV ขายดีจาก Toyota ในไทยอีกครั้ง แต่นั่นอาจไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นเท่ากับการที่ MG ต้องเจอ Haval ในเครือ Great Wall Motor ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถ SUV รายใหญ่สุดยอดขายสูงสุดของจีน ซึ่งประกาศแล้วว่าจะเริ่มเดินสายการผลิตในไทยปีหน้า การบุกตลาดยานยนต์ไทยของจีนทั้งสองฟากฝั่งอย่าง MG และตามด้วย Great Wall Motor อาจเขย่าวงการยานยนต์ไทยได้แรงกว่าที่เคยเป็นมา อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ